วิวครับวันนี้มาติดตั้งที่วัดอุณหภูมิเราจะเป็นแบบไหนนะครับ สิ่งที่ลูกค้าซื้อไปแบบเป็นชุดนะ สิ่งที่สำคัญนะครับของการวัดอุณหภูมินะครับ เซ็นเซอร์ที่บริษัทเขาทำให้เนี่ยก็คือลูกค้าอย่าไปใช้ตัวอื่นเด็ดขาดนะครับ ต้องใช้ของมันโดยเฉพาะนะครับ ต้องใช้ของมันโดยเฉพาะห้ามใช้เลย เพราะว่ามันมีค่าที่เขาล็อกไว้กับหน้าจออยู่แล้วนะครับ ทีนี้สายไฟมันจะเยอะหน่อยนะครับ อันดับแรกสิ่งที่ลูกค้าได้ก็คือคู่มือนะครับ เปิดคู่มือก่อนเลยนะครับเนี่ยคู่มือก่อนเลย มีคู่มือภาษาไทยชัดเจนนะครับ มีคู่มือภาษาไทยชัดเจน หาก่อนเลยสายสีเขียวไฟหรี่นี่เราไม่ได้ใช้นะครับเนี่ยสายสีเขียวเราไม่ได้ใช้เอาออกเลยนะครับ แล้วก็สายสีดำ E เนี่ย ดำเนี่ยก็คือกาวโครงนะครับ เราจะลงตรงไหนก็ได้นะครับผมของรถให้แต่มันมีไฟนะครับผม แล้วก็ต่อไป สายสีแดงใช้เฉพาะไฟ 12 โวลต์เพราะว่า ในเกจวัดอุณหภูมิที่ผมขายแพงนิดหนึ่งเพราะว่ามันเป็นแบบ 2 in 1 2 in 1 ก็คือว่ามีทั้ง 12 และ 24 โวลต์อยู่ในตัวเดียว แค่ว่าเราเลือกสายไฟแค่นั้นเองนะครับ บางเกจที่มันราคาถูกก็คือมันมีเฉพาะ 12 บางเกจ ก็มีเฉพาะ 24 แต่ตัวนี้ผมทำมาเอาใจทั้งสายรถทุกรุ่นนะเกี่ยวกับรถอะไรก็แล้วแต่ที่มีเครื่องยนต์นะครับผม สามารถใช้ได้หมดนะครับทั้ง 12 แล้วก็ 24 นะครับผม เกจวัดอุณหภูมินะครับผม เราฟอร์ดเราเป็นไฟ 12 โวลต์เราก็เลือกสายสีแดงนะครับ คู่มือจะเขียนบอกนะครับ สายสีแดง 12 โวลต์แล้วทีนี้เราก็จะเหลือสายสีเขียวกับน้ำเงินเนี่ย เราตัดทิ้งเลยก็ได้นะครับ ผมไม่ต้องใช้เลยนะครับเนี่ยมันก็จะเหลือ 3 สายนะครับ เอาแค่ไฟเข้าตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสายสัญญาณ ส่วนสายสัญญาณถ้าเป็นตระกูลรถไถสาย 2 เมตรนี้ที่บริษัทให้มานี้เพียงพอเลยนะครับ เราไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเติม เราเพิ่มเติมแค่สายที่ออกจากสวิตช์กุญแจมาเข้าสายไฟนะครับ แค่นั้นเองนะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวไปดูวิธีการติดตั้งต่อไปเลยครับ จากเราเอาเซ็นเซอร์นะครับ เรามาขันใส่ตรงนี้เลยนะครับรถไถฟอร์ดนี่ครับเกลียวตรงกันเลยนะครับนี่ครับก็เอาเทปพันเกลียวแล้วก็ทากาวอีกรอบหนึ่งนะครับผมเพื่อให้อยู่นะครับเห็นครับประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคครับแล้วลูกค้าก็จะใช้สายไฟที่บริษัทให้มานะครับ เสียบไปเลยนะครับ ถ้าเป็นพวกรถไถนะสายไฟตัวนี้มันมีอยู่ 2 เมตร คือมันเหลือเฟืออยู่แล้วครับ แล้วก็เก็บให้สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาขามาเจาะไว้ตรงนี้นะครับ ผมก็แล้วแต่คนจะเจาะนะครับ บางคนไป DIY มัดตรงไหนก็แล้วแต่นะครับ แต่เราจะเจาะไว้ตรงนี้เพราะว่ารถมันเก่าแล้วเดี๋ยวเจาะไว้เลยนะครับผมเราติดตั้งเสร็จนะครับ ลูกค้าจะไปเจาะหรือจะไปแปะ หรือจะไปติดไว้ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับผมถ้าเป็นรถไถฟอร์ดถ้าของนี้ผมเจาะนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายนะ ก็ใช้สกรูยิงสันไทนี่แหละครับเจาะเลยครับผมขาตัวนี้เรามีให้เรียบร้อยนะครับผม วัด boost ใครมีเทอร์โบก็ใส่วัด boost ใครไม่มีเทอร์โบก็ไม่ต้องใส่ติดเกจวัดอุณหภูมิความร้อนตัวนี้กันน้ำนะครับ ก็เหมือนผมบอกมันมีทั้ง 12 และ 24 นะครับ สายไฟที่เหลือเราก็จะใช้สีแดงสีดำตัวนี้เป็นสายสัญญาณอยู่แล้วมันบังคับอยู่แล้วนะครับ สายอื่นเราไม่ได้ใช้ก็พับเก็บไว้เลยนะครับผมตัวอื่นไม่ต้องไปยุ่งนะครับผมครับผมกันน้ำครับผม หลังจากเราเดินสายไฟนะครับสองไฟสายดำเนี่ยจริง ๆ สายดำเนี่ยเราเอามาใส่ตรงนี้ก็ได้นะ แต่แค่ว่าเราไม่รู้ว่า ชุดสีมันจะลงกาวลงโครงไหมเราก็เลยเอ้ยตัดปัญหาเลยก็เลยเดี๋ยวมาหาสายกาวใหม่นะครับผมมันก็จะดูเรียบร้อยกว่าเพราะว่าสายเราก็เป็นสายคู่นะครับ สายตัวนี้ก็ไม่ได้ไปหายากมากมายนะครับ ผมเดินไปร้าน ขายสายไฟทั่วไปนะครับ สาย1มิลแค่นั้นนะครับเป็นสายคู่นะครับ ผมแค่นั้นเองครับสายคู่สายอ่อนนะครับ สายใส่เตารีดสายอะไรพวกนี้ได้หมดนะครับ ผมเพราะว่าพวกนี้เป็นแค่ไฟเลี้ยงระบบนิดๆหน่อยๆนะครับ ผมจากนั้นเราก็เอาสายคัทเอาท์นะครับ ผมคัทเอาท์ไดชาร์จนะครับ ผมถอดออกมาเลยคัทเอาท์จะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าสายมันจะเป็นยังไงนะครับ ผมให้เราลองจิ้มหานี่ครับเมื่อมันมีเสียงแล้วนี่ครับ ติดแล้วเห็นไหมมีเสียงแล้วติดแล้วนะครับ เรารู้แล้วว่าตรงนี้มันมีไฟบวกกับไฟลบแน่นอน แล้วเราลองปิดสวิตช์กุญแจดู ครับ เราต้องเปิดกุญแจก่อนนะครับ ลูกค้าปิดดับสวิตช์นี่ครับ เปิดสวิตช์ นี่ครับแบบนี้เลยนะครับ ผมเรารู้แล้วนะครับ เดี๋ยวพอเรารู้แล้วว่ามันสองสายนี้แน่นอน เราก็ค่อยผ่าค่อยเลาะแล้วก็จัดการนะครับ ผมนะครับ แยกไฟออกใช้ได้เลยนะครับ ผมประมาณนี้นะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ โอเคครับผม ถ้าสนใจก็เรื่องเกจก็สั่งมาได้ครับผมวันนี้ผมมาติดตั้งเทอร์โบเป็นรถคีบเนาะผมก็จะรีวิวรวมๆไปด้วยนะครับ ผมเรื่องเกจก็ประมาณนี้นะครับ ผมโอเคครับขอบคุณครับ